สวัสดีครับ ผมนาย Teerapat Promchaisri รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าแปดเก้า ครับ วันนี้จะมาแสดงผลการทำงานของระบบนาฬิกาปลุกที่ใช้คีย์แพดในการตั้งเวลา อาร์ ที ซี ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด สำหรับเก็บเวลา และ buzzer สำหรับการแจ้งเตือนครับ โดย หนึ่ง แสดงเวลาปัจจุบันบน แอล ซี ดี ครับ โดยจะแสดงเวลาจาก อาร์ ที ซี บนจอ แอล ซี ดี ครับ ซึ่งแม่นยำและไม่สูญหายแม้ปิดเครื่องครับ สอง ตั้งเวลาปลุกครับ โดยจะเป็นการกดปุ่ม A นะครับ โดยกดครั้งแรกจะเป็นการตั้งหลักชั่วโมง และกดครั้งที่ สอง จะเป็นการตั้งหลักนาทีครับ แล้วก็ถ้าเราจะบันทึกเวลาปลุกนะครับ ให้กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้างๆเลขศูนย์ครับ เพื่อบันทึกครับผม แล้วก็ถ้าเราจะเปิดปิดการปลุกนะครับ ให้กดปุ่ม C แล้วก็เมื่อถึงเวลาปลุกนะครับ จะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับ ก็คือ buzzer จะส่งเสียงเตือน แล้วก็ถ้าเราจะปิดเสียงปลุกนะเราสามารถกดอะไรก็ได้ยกเว้น A และ C ครับ ต่อมานะครับจะเป็นการแนะนำส่วนโค้ดนะครับ เราใช้ library หลักๆ ก็คือไว้สำหรับ ไอ ทู ซี แล้วก็ Keypad ไอ ทู ซี สำหรับ Keypad แล้วก็ อาร์ ที ซี libh สำหรับ อาร์ ที ซี และ Liquid Crystal สำหรับจอ แอล ซี ดี ครับ โดยฟังก์ชันหลักๆนะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน Setup ครับ โดยในฟังก์ชันนี้จะเริ่มการทำงานของระบบต่างๆ และตรวจสอบ อาร์ ที ซี หากไม่ทำงานก็จะรีเซ็ตเวลาครับ ต่อมานะครับจะเป็นฟังก์ชัน Loop นะครับ โดยในฟังก์ชันนี้จะแสดงเวลาปัจจุบันและรับการปลดกดปุ่มตั้งเวลาปลุกและแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาปลุกครับ และก็ฟังก์ชันต่อมาครับ Show Time ครับ โดยฟังก์ชัน Show Time จะแสดงเวลาปัจจุบันและเวลาปลุกบนหน้าจอ แอล ซี ดี และสถานะปลุกว่าเปิดหรือปิดนะครับ และก็การตั้งเวลาปลุกนะครับ ก็หากกดปุ่ม A จะเข้าสู่โหมดตั้งเวลา จากนั้นเมื่อป้อนผ่านคีย์แพดและบันทึกด้วยปุ่มสี่เหลี่ยมครับอาจจะมีการแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาปลุก อย่างที่บอกไปข้างต้นครับเมื่อเวลาตรงครับก็จะมีเสียงขึ้นมาครับ และก็ฟังก์ชัน ไอ ทู ซี Bus Scan ครับ โดยฟังก์ชันนี้จะตรวจสอบอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อผ่าน ไอ ทู ซี และแสดงผลใน Serial Monitor ครับ ไปดูผลการทดลองกันได้เลยครับผม
อ่านะครับ เมื่อกดปุ่ม A นะครับ จะเป็นการตั้งเวลาหลักชั่วโมงนะครับ ขอตั้งเป็น สิบหก แล้วก็ถ้ากด A ครั้งนะครับ จะเป็นหลักนาทีนะครับ แล้วก็เมื่อกดปุ่มนี้นะครับ จะเป็นการเปิดสวิตช์ให้เป็น on ครับ และเมื่อเวลาตรงตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับ มันก็จะมีเสียงขึ้นมาครับ เดี๋ยวรอสักครู่นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม และถ้าเราจะกดครับกดปุ่มตัวเลขอะไรปุ่มครับ มันก็หยุดครับ แค่นี้ครับผม